แล้วค่ะ เสร็จแรกนะคะ ทีมหญิงนะคะ นะคะ เสิร์ฟมาแล้วนะคะ อ๋อช่วยกัน มันยัง โอ้ย
ณที่สนามวอลเลย์บอลนะคะ มีการแข่งมาลูกองหลงองหลงไปบอกข้ามมาแล้วองหลงองหลงช่วยช่วย ข้ามมาแล้วลง เสิร์ฟมาแล้วองหลงบอกข้าม ไปแล้วข้ามแล้ว โอเคไปแล้วนะ โอเค กินผักส่งส่งผมตรงนี้
เหยียบเส้น เหยียบเส้นเหยียบเส้นเหยียบเส้น
นะคะ โอ้ ตอนนี้น้องแก้มลงเสิร์ฟ ได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนขึ้นอยู่กับผู้เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟไปสวยงามรับเสิร์ฟปุ๊บ
มาแล้ว เออ เออ
เสิร์ฟมาแล้วโอ้โหโอ้โหปุ๊บโอเค โอ้โหมาแล้วรับเชียร์เออ โอเค
ได้ลูกเดียว
ห้าเทียกันยังมาแล้วมาแล้วโอ้ ข้ามแล้ว
นี่ก็
ข้ามไม่ได้นะคะไป
นี่ก็
แล้วไม่ออกนะคะไม่ออกนะคะหอมเช็คดีๆลูกโอเคค่ะ
ลง แล้วหนูไม่เรียนค่ะ
ไม่ผ่าน
กางเกงในบ่
โอเคข้ามแล้วค่ะ ข้าวหอมลูกที่สองไปแล้วองหลงลุก มา
โอ้โห เกือบ
น้องไม่กินอาหาร
กินด้วยหน่อย
ไปแล้วเอาแล้วพี่ตั้มมาแล้ว พี่ตั้ม พี่ตั้ม เอานะจ้าคนสวยของคุณครูไปแล้วองหลงบอกขามสามครู องหลง โอ้
ยังไง โอ้โห โอ้
เงยหัวไปข้างหลังเอา
เอาสีเหลืองต่อนะคะโอ้โหสวยมากโอ้ มามาหัวกระตื้นเนี่ยเริ่มตื้นได้สามสิบโอ้ ดาว โอ้โหหัวหน้าเอาเอา
คนต้องวิ่งเข้าบอล
แต้มไหลแล้ว โอ้โห มาแล้วโอ้โห มาแล้วโอ้โห โอ้โห เอา โอ้โห โอ้ย สวยมากโอ้หลงมือไป
ออก เซตที่สองนะคะ
สีเหลืองว่าทุกข่อยตู้พิษเซ็ตพิษผิดทางซื้อๆดอกป่านนี้นะทุกข่อยเสียวอ่ะให้มีกลางรู้สึกว่าจะเป็นกลางมากเหมือนกับชื่อท่านนะคะอ่าแล้วองค์หลงบึ๊บโอ้ เสิร์ฟต่อนะคะสีแดงไปแล้ว เอาสวยงามมากโอเค สวยองค์หลงบึ๊บ เอาไปแล้วเอามาแล้วลูกสาวโอเค พี่ไออุ่น ตัวเล็กเด็ก ใจแข็ง นะคะยิ่งใหญ่มากลูกกำลังอ่องหลงอ่องหลงไปแล้ว โอเคตกปุ๊บอุ๊บโอ้ ลูกโอ้สาวคนงาม โอ้โหสวยงามมากตกปุ๊บ ว้าวเกิดสีเหลืองเสิร์ฟมากาฟิลตัวทำแต้มสวยงามมากเลยหมอ โอ้ มาแล้ว กาฟิลโอ้แม่อยากเป็นหมอขนาดกันเลยให้คุณผู้เอิญหมอ
ไปไปไป
ต้องลง
เย้
โอ้ โอ้ ขาวงลงเลย โอ้โหโอ้ ป้าอาวุโสได้เลยมาแล้วโอ้โหเอา อ่าถ้าไม่ไหวบอกมือบอกยกมือบอกอ่ะโอเคมาแล้วโอ้ยไม่กา โอ้ไปแล้วสีเหลืองรับให้ได้โอ้ สีเหลืองเสิร์ฟข้ามมาแล้วสีแดงเสิร์ฟข้ามตีโต้กลับขึ้นไปเออไม่ครบนะคะสามารถที่จะผสมกับผู้หญิงผู้ชายได้นะคะ เออ สีเหลืองว่าไงแก้เกมได้ไหมคะแก้เกมได้ไหมคะ สีแดงเสิร์ฟไปสีเหลืองเสิร์ฟมา
เย
อ้า
้
วอ้าวรับมาโอเค เอินกับเบียอุ๊บดีมากอุ๊บนานเป็นคะแนน พร้อมที่จะห้ำหันนะคะสีแดงโอเคหล่นปุ๊บโอ้ เป็นคะแนนชนะก็ได้ เออลงลง
มาแล้ว มาแล้ว
ปุ๊บหน้า อ้าวแกแก้เกมได้หรือเปล่าสีแดงโอเค โอ๊บเออโอเค
โอ้ยเกมพ่อหญิงจันเลย
นักกีฬาเข้าแถวหลังเส้น